รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สา จุดธูปเทียนบูชาธรรมพระสัมมา ไร้โรคาอายุยืนชื่นสุขเถิด ยามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุง ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาโอสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ธรรมราเชนะ สัมมาสัมโพธิจิตตนัง
ราชโสพลนะครับหลวงพ่อโสพลวัดเพชรสมุทร สมุทรสงครามเมตตานะครับเจิมน้ำปะพรมน้ำ
เจิมเสร็จเรียบร้อยเจริญโตพรมน้ำมนต์แล้วเดี๋ยวถวายไทยธรรมกรวดน้ำแล้วขอจบเลยเออนะ เอาไปเจิมกระทะ องค์ละสองสองกระทะพอหลวงพ่อไม่ต้องนั่งเฉย
เมตตา
อายุแปดสิบแปดแล้วอยู่เฉย
ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสุนทรเนี่ยแปดสิบเก้า
ผมญาติโยมเนี่ยผมนี่ด้วยผมญาติโยมด้วยเอาแบ่งหน้าที่กัน
พระเถรานุเถระพระสงฆ์สมณศักดิ์สี่สิบรูปที่จะได้นะครับกราบเรียนเชิญท่าน ถวายเครื่อง ฝากด้วยครับทุกท่านครับ ท่านพ่อ เรียนเชิญนะครับ
ปะกปะติ อิจิตังปฏิ
สตุมาเนภวะ
นะจันทรฤกษ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีวัฒนธรรมนะครับกับท่านรองนะครับ คมสันยานวัฒนา